โกโก้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรงที่เขานำมาทำช็อกโกแลตส่วนผสมของอาหารคาวหวานขนมก็มีโกโก้เป็นส่วนผสมนะครับ จู่โจมอำเภอวังม่วงสระบุรีสำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วงลงพื้นที่เนินเขาสลับซับซ้อนของบ้านไผ่ตำบลแสลงพันอำเภอวังม่วงเยี่ยมเกษตรกรที่หันมาปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ
โกโก้เนี่ยเป็นพืชใหม่ที่เกษตรกรได้รับการส่งเสริม โดยที่พอดีว่าจังหวัดสระบุรีเนี่ยมีบริษัทมาเปิดผลิตโกโก้ที่จังหวัดสระบุรี และอำเภอวังม่วงเนี่ยก็มีเกษตรกรที่สนใจ แล้วก็บรรยากาศภูมิอากาศเหมาะสมนะคะ เกษตรกรมียังมีไม่กี่รายที่นำโกโก้มาปลูก เราก็เลยต้องเข้ามาดูแล แล้วก็สนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้
คือยังไม่เข้าใจ คุณปวรรณพัฒน์ม่วงสนรักษาการเกษตรอำเภอวังม่วงบอกว่าเมื่อเอกชนสนับสนุนรัฐบาลก็สนองสำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วงก็นำความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมมาแนะนำดินปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชเพราะการปลูกโกโก้เป็นเรื่องใหม่นะครับ คุณลุงบุญแทนอำภาทิพย์เกษตรกรบ้านไผ่ตำบลแสลงพันอำเภอวังม่วงซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรรมสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ลึกเข้าไปในป่าเขาบอกว่าเหตุผลหลักๆที่หันมาปลูกโกโก้ก็เพราะบริษัทมารับซื้อผลผลิตถึงไร่เลยนะครับสูงธุระกันดารแค่ไหนเขาก็จะขึ้นไปรับซื้อครับ
พอใจบริษัท บริษัทก็บอกว่ามาซื้อที่บ้าน ไม่ต้องไปไหน
แม่เวลาที่เหลือก็น้อยแล้วออกจากราชการทหารพรานก็มาเป็นเกษตรกรปลูกอะไรมาหลายปีหลายอย่างแล้วลองปลูกโกโก้อีกสักอย่างก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับแต่ไม่ได้ปลูกหมดทั้ง ยี่สิบสามสิบ ไร่นะทดลองปลูกก่อน ห้า ไร่ตามแบบเกษตรผสมผสานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีทั้งโกโก้กล้วยอ้อยมะพร้าวนะครับ
ถ้าปลูกโกโก้อย่างเดียวเนี่ยคงไปไม่รอดหรอกต้องหา พี่เลี้ยงช่วยเพราะว่าปลูกกล้วยมันเย็น มีร่ม
คือพี่เลี้ยงที่สร้างรายได้ได้ด้วย
อ่า ใช่ใช่เราก็ขายกล้วยได้ได้ไวกว่าโกโก้อีก
โกโก้กว่าจะได้ผลผลิตก็ปีครึ่งหรือไม่ก็ปีแปดเดือนก็ยังมีอ้อยกล้วยมะพร้าวสร้างรายได้หมุนเวียนกันไปเห็นอยู่นี่คุณลุงมีลูกสาวสองคนนะเรียนแพทย์เรียนวิศวะเชียวนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงถามว่าเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดมาแนะนำพืชเกษตรเป็นเวลา สิบยี่สิบ ปีทำไมไม่เชื่อไม่ทำตามแต่พอบริษัทเอกชนมาพูด สิบยี่สิบ คำทำไมเชื่อถือเขาล่ะครับ
อ๋อเพราะบริษัทมันมันมั่นใจกว่าทางรัฐ เพราะทางรัฐ ทางรัฐเยอะมาก เพราะจะมา ติดธุระแล้วไม่มา ทางบริษัทเขาไม่ติดนะ ถ้ามาก็มาเลย คนบ้านเดียวกัน
คงไม่คงไม่หลอกใช่ไหม
คงไม่หลอก ก็หลอกก็ไม่เป็นไร คนบ้านเดียวกันก็หลอกกันไป
แม่ชายชาติทหารพูดอะไรก็ตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละครับเล่นเอาเกษตรอำเภอคนสวยต้องออกมาชี้แจงครับและยังพูดถึง เอ็ม โอ ยู ที่ทำไว้กับบริษัทรับซื้อผลผลิตในราคากิโลกรัมละ ห้า บาทมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้เกษตรกรเสียเปรียบคอยเป็นพี่เลี้ยงอยู่นะครับ
คือขายผลสดเนี่ยจะได้ที่ทำข้อตกลงไว้คือกิโลละแค่ห้าบาท แต่ถ้าเกิดขายเมล็ด ข้างในคือกิโลละสองร้อยขึ้นไปอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการตาก ก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วงมีสนับสนุนลานตากให้
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกะป๋าแหงมที่หมู่บ้านทรงพลอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วครับเทศบาลตำบลลำสามแก้วผู้นำชุมชนชาวบ้านรินทองและทรงพลร่วมกันทำพิธีบวงสรวงตอกเสาเข็มสร้างอาคารอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านทรงพลขนาดกว้างแปดเมตรยาวยี่สิบเมตรพร้อมห้องน้ำและหลังคากันแดดกันฝนด้วยงบประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้แหละครับเมื่อแล้วเสร็จก็จะเป็นที่สาธารณประโยชน์แก่ชาวบ้านที่มาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกจัดกิจกรรมงานเลี้ยงงานบุญชาวบ้านทรงพลและหมู่บ้านใกล้เคียงก็มาใช้บริการครับชุมชนใดมีผู้นำที่ดีสร้างความสามัคคีไม่มีความแตกแยกเกิดขึ้นครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกับปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน